ใครคิวแรกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอ่อพามาดูสวิตช์ที่มีไฟโชว์นะครับมันเท่ดีอ่ะเผื่อท่านใด ชอบนะผมว่ามันมันมันดีอ่ะ วงจรของสวิตช์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งกราวสามไฟเข้าสองไฟออก เส้นเส้นเส้นหนึ่งเป็นขั้วลบเพื่อจ่ายจ่ายให้หลอดไฟในสวิตช์นี้ติดนะครับ ส่วนด้าน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟบวกมารอแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไฟจ่ายออกไปใช้งานนะครับ นะครับ เข้าข้างนี้ออกตรงกลางส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นขั้วลบเพื่อให้หลอดไฟในสวิตช์เนี่ยมันติด เฮ้เท่ดีเหมือนกัน อ่านะครับ สวิตช์ไฟ จบคลิป